ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Cozy Living in Design and Living กับหลากหลายเมนูที่จะสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์และลูกเล่นที่สะดุดตาผมเชฟ โป้งครับ เมนูที่เตรียมมาให้ในวันนี้นะฮะ เอาใจคนที่ชอบทานซีฟู้ดฮะ กุ้งย่างมาการิต้า ส่วนผสมตามนี้เลยครับผม อย่างแรกนะครับ กุ้งย่างก็ต้องมีกุ้งนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงกุ้งผมลัดมานี้ก่อน ที่เห็นอยู่เป็นเกล็ดๆนี่อย่าตกใจนะฮะ มันคืออะไรนะเหรอเกล็ดขนมปังผมจะเอามาทำอะไรเดี๋ยวรู้กันนะครับ อย่างที่สองนะฮะกุ้งนะฮะคุณจะเลือกใช้เป็นกุ้งลายเสือ หรือว่ากุ้งอะไรก็ได้ตัวใหญ่ๆ แต่ผมเลือก กุ้งขาวนะครับ เนื้อค่อนข้าง firm นะครับ นี่คือปอกเปลือกนะครับ ไว้หางนะฮะหัวออกมาเรียบร้อยแล้ว เอาผ่าหลังด้วยนะครับ ช่อนี้นะฮะคือสะระแหน่นะฮะหรือว่ามิ้นท์นะครับผมกระเทียมพริกขี้หนูสวนและมะนาว ผมเลือกใช้มะนาวแป้นส่วนผสมแค่นี้เองง่ายมาก เราจะมาเริ่มกันที่กุ้งนะเมนูนี้ง่ายมากๆแล้วก็เรียกได้ว่า ไม่ว่าจะไปทำที่ไหนผมมั่นใจว่าเรียกน้ำลายแน่ๆนอนลิ้นพันกันเลยเห็นไหมเนี่ยพูดแล้วเปรี้ยวปากเกลือครับ พริกไทย นะครับ ในเทคนิคของผมนะเวลาผมบิดลงไปนะผมเอาให้มันเปื้อนๆภาชนะไว้เลยนะถึงเวลาถ้าเราขี้เกียจจะกลับมันเราก็แค่เขย่าเขย่าเขย่าแค่นี้มันก็จะรูดเก็บเอาไว้เองนะครับทีนี้ผมจะลงน้ำมันมะกอกฮะ ลงไปในตัวกุ้งเลยนะครับผมจะไม่ลงที่กระทะเพราะผมไม่ต้องการให้กระทะไหม้นะครับทีนี้เนี่ยฮะนี่แหละความร้อนที่ผมต้องการละควันขึ้นมาลักษณะนี้อุณหภูมิเกิน โอ้โหผมว่ามันร้อนมากแล้วอะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแน่นอนลงไปเลยครับ อ่า เสียงนี่เพราะมากๆน้ำมันกับน้ำกุ้งลงปนกันไปหน่อย นะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเราลงน้ำมันลงไปในกระทะเลยโดยตรงเนี่ยนะครับอุณหภูมิที่ร้อนอยู่แล้วในกระทะมันจะทำให้กุ้งไหม้ได้นะครับ อืม ไอเดียของเมนูนี้จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าคือผมเป็นคนชอบดื่มค็อกเทลพอสมควรนะฮะอย่ามองอย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นผมไม่ได้ขี้เมาอย่างที่คุณคิด <laughs> นะครับมาการิต้านะฮะค็อกเทลตัวคลาสสิกที่หลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับเพราะมีส่วนผสมของมิ้นท์นะครับแล้วก็มะนาวให้ความสดชื่นนะครับแล้วก็ดับกระหายได้ด้วยนะครับผ่อนคลายในในเวลาที่คุณรู้สึกว่าร่างกายเพลียๆเนี่ยนะครับนี่เป็นค็อกเทลที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็มันไม่ต้องใส่เหล้าอะไรเยอะหรอกบางทีแค่บีบน้ำมะนาวโซดาแค่นี้ก็เป็นมาการิต้าได้แล้วดัดแปลงออกมาเป็นเมนูนี้ให้ทุกคนสดชื่นไปด้วยกัน กลับเลยครับให้เห็นสีสวยไหมเอาให้สีสวยๆแต่ด้วยความที่ ผมใจร้อนฮะสีมันยังไม่ได้ดังใจ นี่ผมกลับมาแล้ว เพิ่มผมมี burner ผมจะจัดเลยฮะฌาปนกิจกุ้งกัน อืม เอาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะเป็นไงสี เยี่ยมไปเลยครับกุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งผมชอบมากเลยคือคือผมเป็นคนชอบ ชอบทานบาร์บีคิวแล้วนี่เป็นหนึ่งใน ingredient ที่เอามาเผาไฟเราได้กลิ่นหอมและรสชาติดีมากๆนะครับอ่า พรึบพรับกันเลยทีเดียวพอแล้วครับปิดไฟเลยแค่นี้อ่า ผมจะพักเขาไว้อย่างนี้แหละ นะ ล้อเล่นพักในนี้เดี๋ยวสุกเกิน <laughs> ลงจานครับมารอเลย บนกระทะใบเดิมนะฮะกุ้งผมพักไว้ก่อนเอาหลบไว้เลยเอาหลบไว้ข้างๆก่อน บนกระทะใบเดิมผมปิดไฟแล้วนะฮะผมจะลงน้ำมันมะกอกเพิ่มนิดนึง แล้วผมจะลง เกล็ดขนมปัง อ่า เกล็ดขนมปังนะผมจะคั่วนะครับลงไปเลย แล้วคุณต้องรีบคนนิดนึงเพราะกระทะร้อนจัดมาก นะครับกระทะร้อนจัดมากมันจะทำให้เกล็ดขนมปังไหม้ได้ผมจะคั่วเกล็ดขนมปังไป ในกระทะที่ย่างกุ้งนี่แหละครับให้มันมีสี ปล่อยไว้ในกระทะนี่แหละเพราะความร้อนในกระทะยังมีอยู่ คุณผู้ชมจัดจานกัน มา กรุ้งกรุ้งกรุ้งเราพร้อมแล้ว ขึ้นมาเลยผมจะ ท็อปด้านบน นะครับด้วย ช่อสะระแหน่ในปริมาณ มหึมา ก่อนจะลงผมแนะนำให้ตบก่อน เพื่ออะไรรู้ไหม กลิ่นน้ำมันหอมระเหยก็จะโชยขึ้นมา ฟึบฟึบฟึบ แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมผมเปลี่ยนใจ <laughs> ผมลงเกล็ดขนมปังก่อนดีกว่าครับนะ มันจะได้ดูมี layer หน่อยนะ ลง top ลงมาเลยครับ ถามผมว่าร้อนไหมผมตอบเลยว่า ชิวๆ <laughs> สีสวยมากนะฮะหอมมากลงไปเลยฮะลงไปรอบๆอืมให้มันกรอบเดี๋ยวเราลงซ้ำอีกทีหนึ่ง สะระแหน่ top ลงไป พริกขี้หนูครับ ลงเป็นลูกโดดลงไปด้วย มะนาว ลง ผิวด้วยครับ ให้มันหอม นี่ลงเป็นเวจไปเลยครับใครใครบีบก็บีบเอาเอง นะฮะประมาณนี้ กระเทียมฮะ ฟึบ คือเผื่อจานนี้คล้ายๆพลาดเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ไม่เชิงซะทีเดียวจะเพิ่มความเป็น ลาตินนิดนึงนะปาปริก้าครับโรยลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูของเราวันนี้นะฮะกุ้งย่างมาการิต้าแล้วกลับมาพบกับสารพันเมนูที่จะสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นโดยดีไซน์และลูกเล่นที่สะดุดตาใน Cozy Living in Design and Living วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ